ตัวใดล่ะนี่ ใครเอาทั้งพี่บ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิทักให้เบิ้งอย่าเพิ่งกวนเสือกอยู่มันของมือ
ตอนนี้กำลังหิงก็มี
หิงมาก
นี่แหละ
ใช้ด้วยมือ ฝีมือโดยตรงเลย สยามสี่สี่มา ขายได้ทีก็ตะกร้านะเอาไปหมดเลยลงกล่องนะ ของมันหน่อยแค่คนวะ
เราชอบชอบแบบแปลกๆของ ในนั้นจะไปใส่เอกสารไปวางบนโต๊ะอะไร
บอกว่าจะไหน
ไปโรงแรมโรงแรม โรงแรมเขาจะสั่งไปใส่อาหารค่ะ
สวย
โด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 ไปเนี่ย
ร้อยมันไปขึ้นบอกย่างขาแล้ว อ่า ร้อยอยู่ในป่าขาแล้ว จังใดเขาก็ยังหัวว่าป่าเขาไม่ไปเนี่ยเขาเด็กไปทาย ไปใส่เสื้อสีแดงก็สามคนสี่คน ยังกันไฟ
ตัวใดล่ะนี่ ใครเอาทั้งพี่บ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิทักให้เบิ้งอย่าเพิ่งกวนเสือกอยู่มันของมือ
เก็บเสือกบ่
เก็บเสือกมาก่อน เสือก นี่กี่ใครทำเนาข้างในซอสต่อข้างนอกต่อ
การมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนนะการรักษาป่า
ไม่ได้หรอก
การใช้ทรัพยากรในป่า
สาม
สร้างคุณค่า
แปดสิบสาม
ตะกร้าหวาย
แปดสามอัน
แปดสามอันตะหวานเหรอตะหวาน
แปดสิบสามแปดสิบแปดแปดสามอัน แปดร้อยแปดสิบแปดที่แปดสามอัน
มันก็พอมีรายได้ไม่ใช่
แปดสิบสามอัน แปดสิบแปดแปดสิบสามอัน
หมดได้มาก็ใช้หมด
พออยู่พอกิน
ที่
แปดสิบแปดสิบ จะเอาไล่เขานี่ แปดสิบแปดสิบแปด แปดสิบกับเพิ่มแปดเก็ได้ตัว
สาวแน่ ต่อจังไดนี่
หัวหน้าว่าอีหยังว่า
เป็นหยัง
ต่อ
จะต่อเป็นจังไดจะถาม
ต่อเป็นแบบนี้นะ ไปถามเจ้าต่ออีกที่บ่
จะต่อจะไม่กระต่อไปยาย
ต่อไปมันก็เส้นกับมันน้ำกันเว้ย
เจ้าก็หาลายไม้จะตั้งลายนี้ก็ได้
เออก็นั่นแหละ
เจ้าเฮ็ดต่อมาถึงมันก็สิเปลี่ยนดอกให้คอย
เออก็นั่นแหละเห็นบ่จังถามคอยก็ฮู้อยู่ดอกว่า เฮ็ดตลอดปีที่ศาสตร์เว้ย
เฮ็ดตลอดปีตลอดศาสตร์ไว้สิคะ
อืม แต่ว่ามาต่อมันงงนี่ ต่อได้แล้ว
ค่ะ
สวยไหม
สวยนั่นแหละ สวยหมดนั่นแหละ
โอ้ อาจจะไม่สวย
ยายบอง ยายบองยายบองให้สัมภาษณ์
ยายเป็นผู้ให้สัมภาษณ์เป็นดารา
ไม่ ลูกๆถามก็ตอบ
ตอบตามโอเค
ถ้าลูกไม่ถาม ก็อย่าเพิ่งตอบ
หัวเราะได้นะคะ หัวเราะ
ได้กันไปปกติได้เลยนะคะ เดี๋ยวกล้องเจาะเองค่ะ
จ้า
ถ้าถ้าอยากได้แอคแม่
เอ้ยนี่กับเอ้ยนี่กับเอ้ย
ต้องขอ
ตอนนี้เก็บก่อนใช่ไหม
ไปทางด้าน
ใช่คนที่ทางถูกต้อง